สวัสดีครับผมนายปิยุศรีหนามนะครับ ศูนย์บริการฮีโน่เจริญศรีสาขาสกลนครนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำการตรวจเช็ครถ ประจำวันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราแนะนำการตรวจ เช็คน็อตล้อนะครับด้านฝานะครับ เราก็มาขั้นตอนที่สองมาตรวจเช็คกับแก้มยางของรถ ฮีโน่นะครับหกล้อดำนะครับ ว่ามีการแตกร้าวมีการรอยขีด อะไรของแก้มยางไหมครับ และมาดูการ ดูหน้ายางครับมีการแตกร้าวหรือมีเศษดินเศษตะปูเศษอะไรไหมหน้ายางนะครับ เราตรวจหน้ายางเสร็จแล้วนะครับก็มาตรวจดู ว่ากระจกบังลมหน้าครับมีรอยแตกร้าวไหมครับ ของกระจกหน้าไหมครับ ถัดมาก็มาดูนะครับยาง ปัดน้ำฝนครับมีรอยแตก มีรอยเป็นรอยขีดรอยเศษทรายเศษอะไรเป็น ไหมครับ ก็ดูว่ามีรอยแตกร้าวของยางปัดน้ำฝนไหมครับว่ามีรอยตีกรอยแตก หรือยางหมดสภาพไหมครับถ้าหมดสภาพก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดู ตาไฟหน้ารถของฮีโน่ครับมีรอยแตกรอยร้าวหรือมีเศษน้ำอะไรเข้าไหมครับ ว่ามีไฟเลี้ยวมีเศษอะไรเข้ามีคนแตกไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเปิดกระจังหน้านะครับว่า มาตรวจเช็คระบบ น้ำมันคลัตช์นะครับ พอเราดูว่าเปิดกระจังหน้าก็มีเหล็กค้ำนะครับ เราก็มาตรวจเช็คนะครับ วาล์วควบคุมเบรกหน้านะครับ ว่ามีลมรั่วไหมครับ ในระบบ เราก็มาดูว่าระบบคลัตช์น้ำมันคลัตช์มีการรั่วในไหมครับว่า ถ้าเกิดการรั่วก็ทำการซ่อมแซมนะครับว่า ตัวนี้ครับน้ำมันคลัตช์โอเคนะครับ เราก็ตรวจเช็คว่ามอเตอร์ปัดน้ำฝน และเหล็ก ยึดนะครับว่าการคาดปัดฝนโอเคไหมครับ เราก็ตรวจดูว่า กระจกน้ำยาแอร์ว่าโอเคไหมครับว่า เราทำการตรวจเช็คว่าถ้าตรวจเช็คแท้ๆนะครับต้องสตาร์ทเครื่องเปิดระบบแอร์นะครับ ว่าดูการไหลของน้ำยาแอร์นะครับ นี่ก็ตัวเช็คว่ากระปุกพวงมาลัยครับ มีการน้ำมันรั่วไหมครับว่า ถ้าเกิดการรั่วของระบบ ของกระปุกพวงมาลัยก็ทำการซ่อมนะครับ ถ้าเกิดการซีลรั่วหรือริงรั่วก็เราทำการซ่อมแซมนะครับ นี่ก็แผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ถ้าเกิดแมลงหรือเกิดฝุ่นละอองแล้วก็ทำการเป่านะครับ นี่ครับนี่ก็แผงคอนเดนเซอร์ระบบแอร์นะครับ ถ้าเกิดการฝุ่นหรือแมลงจับเราก็ทำการเป่านะครับ ทำปิดกระจังหน้า เรามา ตรวจ เช็คน็อตล้อด้านขวานะครับ เราก็ฟังเสียงว่าน็อตล้อคลายไม่คลายนะครับเสียงแก๊กนะครับคลาย มาดูการตรวจเช็คนะครับ ว่า แก้มยางล้อนะครับ มีการสึกหรอไหมครับ ว่ามีเกิดการแตกร้าวหรือจากเศษสีหรือเหยียบไม้เหยียบอะไรตะปูนะครับ ก็ตรวจเช็คหน้ายางครับ มีเศษอะไรมีเศษตะปูเศษ เศษหินเศษอะไรติดไหมครับ ถ้ามีเศษหินเศษอะไรติดติดก็ทำครับ ไปกวงออกงัดออกนะครับ ตัวทำการตรวจเช็คลมยางแรงดันลมยางนะครับ ตามค่ามาตรฐานไหมครับ แรงดันลมก็โอเคนะครับ ทำการยกหัวนะครับทำการปลดล็อกนะครับ แล้วก็นี่ทำการยกขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ก็ทำการล็อกนะครับ แล้วก็ตัวเช็คการ การหนืดของใบพัดลมนะครับ ของยาฟีของฟรีปั๊มนะครับ แล้วก็ตัวเช็คการรั่วของน้ำมันหรือน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ที่ฝาหม้อน้ำหรือข้อต่อนะครับ ของท่อน้ำนะครับ และกองโซล่ามีการรั่วไหมครับตรวจเช็คนะครับ ทำการตรวจเช็คนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็ตรวจเช็คว่าดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับ นี้อยู่อยู่ขีดที่จุดจุดที่สองนะครับ ถ้าเป็นจุดที่หนึ่งนะครับน้ำมันเครื่องต่ำนะครับ นี่น้ำมันเครื่องปกติครับจุดที่สองนะครับ นี่ครับตัว ตัวเช็คนะครับระดับของน้ำมันปุกน้ำมัน power นะครับ นี้ปกตินะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณหกเดือนนะครับหรือหนึ่งปีนะครับ ของ น้ำมัน power นะครับ ครับทำการตรวจเช็คสายพานนะครับแรงตึงของสายพานนะครับ แล้วตรวจเช็คระบบ การเป่ากรองอากาศนะครับ เป่ากรองอากาศต้องเป่าจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับว่าเพื่อให้ฝุ่นออกนะครับ กรองข้างในไม่ไม่ไม่แนะนำให้เป่านะครับถ้าเป่าจะทำให้เศษผ้าอะไรมันฉีกขาดได้นะครับ ครับนี้ก็ตัว ตัวเช็คนะครับ ของกองดักน้ำนะครับ ว่ามี มีน้ำในระบบไหมครับว่าถ้าถ้ามีน้ำในระบบลูกลอยสีแดงก็จะลอยขึ้นนะครับ ว่า ถ้า สีแดงนี่ลอยขึ้นก็มีน้ำในระบบเราก็ทำการ เปลี่ยนกองดักน้ำกองซ่ากองดักน้ำนะครับ เพื่อ รักษาบำรุงรักษาระบบระบบสปายปั๊มระบบหัวฉีดนะครับ ของเครื่องยนต์ ขั้นตอนต่อไปครับตัวเช็คน็อตล้อด้าน ซ้ายนะครับ หลังซ้ายนะครับ ก็เกิดการแน่นไหมครับ ตรวจเช็ครถล้อเสร็จนะครับก็มาตรวจเช็ค แก้มยางครับล้อหลังครับ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็ค หน้ายางนะครับว่ามีเศษเหล็กเศษตะปูเศษอะไรไหมครับถ้ามี เศษหินก็เอาออกนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คลมยางนะครับ ว่าแรงดันลมยางตามค่ามาตรฐานไหมครับ มีแรงดันตามค่ามาตรฐานนะครับ มาทำการตรวจเช็คนะครับผมไฟท้ายนะครับมีไฟเลี้ยวมีรอยแตกรอยร้าวมีน้ำอะไรเข้าไหมครับ มาตรวจเช็คดูนะครับว่ามี ไฟถอยไฟเลี้ยวมีเศษน้ำมีหลอดไฟชำรุดไหมครับ ตอนต่อไปครับมาตรวจเช็คน็อตล้อหลังด้านขวานะครับ ทำการเคาะว่าเสียงมัน คลายนะครับเศษแก๊สนะครับ เราตรวจเช็คแก้มยางนะครับล้อหลังด้านขวานะครับว่ามีการแตกร้าวไหมครับ และหน้ายางนะครับมีเศษดินเศษอะไรเศษตะปูเศษอะไรติดหรือ ถ้ามีเศษเศษตะปูติดหรือจะทำให้ยางรั่วได้นะครับทำการปะยางนะครับ ทำให้ยางเสียหายได้ครับ ก็ทำการตรวจเช็คแรงดันลมยางนะครับ ตามค่ามาตรฐานไหมครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับมาตรวจเช็คระบบดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ เราก็มาตรวจตรวจเช็คบกขั้วนะครับแน่นไม่แน่นนะครับหรือมีขี้เกลือมีอะไรครับ ถ้ามีเกลือก็ทำการ เซ็ตอยู่ ทำกันรวมกันน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นนะครับถ้าถ้าอยู่น้ำกลั่นในระดับ มันจะมีมีจะมีน้ำติดอันนี้นะครับ เราตรวจเช็คทุกรูนะครับของระดับน้ำกลั่นนะครับ
จากนั้นนะครับก็ทำการตรวจเช็คในเรื่องของดอกยางนะครับสึกหรือเปล่านะครับหน้ายางแก้มยางนี้มีรอยแตกร้าวไหม แล้วก็ที่สำคัญ ในเรื่องของการเช็คลมยางนะครับ
ระดับน้ำกลั่นก็ปกติครับ
เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับคู่หน้าเลยนะครับพี่นะครับก็ใช้ค้อนนะครับเคาะเบาๆแล้วก็ ของลมยาง
สิ้นแล้ว
เสร็จแล้วนะครับแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวเช็คนะครับระดับน้ำมันเบรกนะครับ
ต่อไปนะครับเราก็ไปทาง
อยู่ในระดับไหมครับถ้าอยู่ในระดับก็ปกตินะครับ ถ้าเกิดการน้ำมันเบรกปุ่มเบรกลดลงถ้าเกิดการรั่วในระบบ
มานะครับก็ใช้ค้อนนะครับในการเคาะน็อตล้อ
กระบอกเบรกนะครับถ้าเกิดการรั่วทำการซ่อมหรือเปลี่ยนลูกยางหรือเปลี่ยนกระบอกเบรกนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คระบบ ที่ปล่อยลมนะปล่อยน้ำนะครับในถังลมนะครับ
ล้อหลังนะครับตรงนี้
ถ้าเกิด air dryer หรือทำให้เกิดการเสียหายของสารดักความชื้นก็มีน้ำในถังนะครับ
ของตรวจเช็คลมยางด้วยนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ
เราก็ตรวจเช็คนะครับว่าของโช้คมีน้ำมันรั่วไหมครับแล้วเกิดระบบ ถ้าเกิดการรั่วทำการเปลี่ยนนะครับ
ดักความชื้น
นี่ผมเช็คของของลูกหมากด้วยนะครับ
เราก็จะทำการนะครับ
ว่ามี เศษการแตกหักแตกหลุดไหมครับว่าถ้าเกิดการแตกก็มีเศษดินอะไรเข้าไปนะครับ
ตรงนี้นะฮะ ปลั๊กไฟตรงนี้ตรงนี้
ยกเกียงลงนะครับ ก็ดึงเลยครับ
มามากนะครับก็แสดงว่าสารดักความชื้นของเรา
นี่ก็ทำการล็อกนะครับ
ต้องทำการซ่อมบำรุงหรือการเปลี่ยนถ่ายความชื้นต่อไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวได้ลำดับถัดไป
ว่าไฟหน้าปัดนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
ภายในหัวเก๋ง นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
ว่ามีไฟลูกเครื่องเปิดซีกุญแจมีไฟลูกเครื่องไฟอะไร อะไรบ้างครับ ไฟกาน้ำมันไฟเครื่องขัดนิรภัย
ครับหลังจากที่เราขึ้น
ไฟเบรกมือนะครับ
รถมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องตรวจเช็คนะครับคือ
ทำการตรวจเช็คระบบเบรกมือนะครับ
เรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ในการตรวจเช็คหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเราก็ต้องเปิดสวิตช์กุญแจ
ตรวจเช็คว่าการดึงว่าเบรกมือ ระยะการดึงดึงเบรกมือเจ็ดแก๊กถึงสิบแก๊กนะครับ
ตำแหน่ง on นะครับตรวจเช็คเรื่องระบบไฟ เตรียมพร้อมนะครับต่างๆนะครับในเรื่องของไฟแบตเตอรี่นะครับ
สามแก๊กนะครับสี่แก๊กนะครับ ห้าแก๊กนะครับ
ไฟของระบบเครื่องยนต์
โอเคครับ
ไฟของน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ระยะเบรกมือเจ็ดแก๊กนะครับ
แรงดันลมนะครับว่ามีลม
ทำการตรวจเช็คนะครับ
มีในระบบหรือเปล่า
ไฟหน้าปัดนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องไฟลุกเครื่อง
ในเรื่องของ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ก็จะดับนะครับ กับไฟกาน้ำมันกับไฟแบตเตอรี่นะครับ
ความร้อน ว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ
ต่อต่อก่อนสตาร์ทเครื่องเราต้องเช็คระบบหนึ่งเกียร์ว่างนะครับเหยียบคลัตช์นะครับ
หลังจากนั้นครับเราก็ นะครับมาทำการในตรวจเช็คในเรื่องของ
เพื่อไม่ให้
ระบบเบรกมือนะครับเบรกมือนี้นะครับเราเป็นระบบเบรกลมล้วนนะครับ
ระบบเครื่องยนต์ทำงานหนักนะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องบีบแตรครับ
นะครับว่ามีเสียงออดหรือเปล่านะครับ นะครับ
ถ้าสตาร์ทเครื่องนะครับ
ว่า
ไฟลูกเครื่องจะดับนะครับกับกาน้ำมันดับครับ
เสียงลมระบายออก หรือเปล่า
ไฟลูกแบตเตอรี่จะดับลงนะครับ
โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องทำการนะครับสตาร์ทรถฟังเสียงดูนะครับก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทรถนะครับเราก็ต้องเช็คในเรื่องของเกียร์นะครับว่าเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่า
โอเคครับผม หนัก
โยกดู
ทำการตรวจเช็คระบบไฟนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เปิดไฟพระพามาครับไฟฉุกเฉินครับ เปิดไฟหน้าครับ ไฟหรี่ครับ ไฟต่ำครับ เปิดไฟสูงครับ โอเคครับ ทำการตรวจเช็คปัดน้ำฝนครับการทำงานของปัดน้ำฝนครับ ทำงานการฉีดน้ำว่านะครับมอเตอร์ปัดน้ำฝน ทำงานนะครับการฉีดน้ำ นะปัดน้ำฝนปัดน้ำฝนโอเคครับ ตรวจไฟระบบ อุปกรณ์ตรวจระบบ ผมก็ขอจบการแนะนำการตรวจเช็ครถประจำวันเพียงแค่นี้ครับจากนายธีรยุทธ์ศรีราม ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่เจริญศรีสาขาสกลนครครับขอขอบคุณครับ